พลอย คือแกรู้ไหมเนี่ยว่าน้องชายแกมาแอบยืมเงินฉันเนี่ย
ยืมเงินงั้นเหรอ
อืมใช่ฉันว่าแกคุมมันหน่อยก็ดีนะไม่งั้นอ่ะจะโดนเน็ตไอดอลคนนั้นอ่ะหลอกจนหมดตัวแน่ๆ
โอ้ยน่ารักจังเลยอ้าว
เออนี่แกยิ้มอะไรอ่ะ
ยิ้มให้กับความรักไง คนมีความรักอะรู้จักปะ
แกคบกับใครอยู่อ๋อ
นี่ไง
วันนี้ได้ของขวัญไม่เยอะเลย พี่ๆช่วยหนูด้วยนะคะ
โอ้ยเขี้ยวอ่อนจังเลยมาจ้าเดี๋ยวพี่ช่วยนี่แน่กดให้เลยเป็นไง สายเปย์อยู่แล้ว
ในโลกโซเชียลอ่ะมีทั้งเรื่องจริงและเรื่องไม่จริงแกก็ระวังโดนน้องเขาหลอกล่ะ
จะไปโดนหลอกได้ไงคนอย่างฉันไม่เคยถูกใครหลอกอยู่แล้ว นี่เห็นไหมเขาส่งข้อความมาพอดีเลยฟังนะ
ที่รักเย็นนี้ไปเดินช้อปปิ้งกันนะ
เห็นไหมล่ะ ได้เลยครับเจอกันนะจุ๊บจุ๊บ ทำไม เป็นห่วงเหรอ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกไอ้เพื่อนรัก ยังไงฉันก็ไม่ถูกหลอกหรอก ไปก่อนนะ ไม่ต้องคิดมากรู้เปล่า
นี่เดี๋ยวสิ
โอ้ยที่รักวันนี้ยังสนุกไม่พอเลยอ่ะ
ที่รักวันนี้สนุกมากเลยนะ แต่ว่า จูนงานยุ่งอ่ะ กลับไปก่อนนะ
ติดงานอีกแล้วเหรอ อยู่ด้วยได้ไหมอ่ะเขาแบบไม่ยุ่งเลยก็ได้
เอองานมันเยอะมากเลยอ่ะ ยุ่งมากด้วย กลับไปก่อนนะ
ให้เขาอยู่ด้วยเถอะนะเขาจะไม่วุ่นวายเลยจริงๆได้เปล่า
ไม่ได้กลับไปก่อน แล้วเดี๋ยวจูนโทรหานะคะ
ก็ได้ก็ได้งั้นก็ฝากดูแลพวกของอันนี้ด้วยแล้วกัน แล้วก็ เลิกแล้วก็รีบกลับบ้านนะรู้ไหมเขาเป็นห่วงมากเลยนะ
เดี๋ยวโทรหานะคะ
อืมก็ได้ก็ได้
สกปรก